เบอร์หนึ่งนะครับมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับสี่สมัยนะครับก็คือ อันดับหนึ่งนะครับ เน้นมาไวนะนะครับ รุ่นไม่เกินสี่สิบกิโลนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ของพี่เอกเอ็นดีนะครับ อย่างเท่ สมศักดิ์ศรีแล้วครับ สวยมากนี่ จุดนี้นะครับ ไม่ได้บ่งบอกว่าใครดีกว่าใครนะครับ แต่เป็นจุดที่ว่าณเวลาเนี้ยใครพร้อมมากกว่ากัน ซึ่งแต่ละฟาร์มเนี่ยจะวัดกันที่ความพร้อมความใส่ใจ ของห้วงเวลานั้นๆ เพราะฉะนั้นแต่ละสนามแต่ละที่แต่ละจุด วัดกันที่ความพร้อมในช่วงเวลานั้นๆ ซึ่งเราก็ชอบมาดูชอบมาติดตามอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าการที่ทุกคนได้ใส่ใจได้พัฒนา อันเนี้ยโคตรสำคัญเลย
สามรางวัลนะครับ รุ่นแรกนะครับ รุ่นน้ำหนัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมเพศผู้นะครับ
เดือน เอ้า สามสิบเจ็ดสามสิบแปด เอาแล้วนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ
สวัสดีนะคะเกษตรกรคือชวน
เรายังยืน เอกลักษณ์เด่นประจำฟาร์มนะครับ
เอาแพะเอาแกะ
อยากให้ทุกคนเนี่ย
แกะ
ออกมาร่วมงานกันนะครับงานดีๆอย่างนี้หายาก
เอาแกะเข้ามาในสนามด้วยนะคะ
อันนี้ก็จากที่ดูนะครับ อันนี้กำลังเตรียมที่จะลงไปประกวดนะครับ จากที่ดูนี่ก็รู้เลยครับ เราอันดับหนึ่งนะครับ ถ้านับจากตัวเล็กสุดนะครับ เราก็น่าจะได้อันดับหนึ่งเลยนี่นะครับนี่ก็มี
เพศเมียนะครับ
ร่วมแข่งขันเยอะมากครับหลายฟาร์มมากครับนี่
สามสิบถึงสี่สิบกิโลเพศเมียนำมารอที่เต็นท์ เตรียมเข้าสนามนะครับได้เลยนะครับ
ของเราก็ตัวแรกเลยนี่นี่นะครับ
แล้วก็ส่วน
ส่วนฝั่งนี้จะเป็น แพะสายพันธุ์นมนะครับ จะเป็นตัวผู้นะครับ นี่ก็หล่อๆทุกฟาร์มเลย
เนี่ยจะขอให้จบก็คือจบ ต้องต้องขอโทษทีว่าจะพูดไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรเป็นการแข่งขันนะ เพราะว่าเราต้องเลือกตัว
เลย
อ้าวอ้าวสวยสวย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนะเหลือเจ็ดตัวนะ
ไปลงสนามเมื่อกี้นะครับ แล้วเต็นท์เราอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นของสิริขวัญนะครับ เป็นของพี่กุ๊ก เป็นผู้หญิงสาวแก่งสาวสวยแพ้สวยเลยของกาญจนบุรี เรารู้แล้วว่าเคล็ดลับเขาอยู่ตรงนี้ เราไม่ได้ลงไปแพ้แต่เราลงไปโดยที่ยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะซื้อตัวนี้ไปลองเพราะเราเห็นแล้วเคล็ดลับน่าจะอยู่ที่ตัวนี้ของพี่กุ๊กเนี่ย ที่เขาใช้เนี่ยแล้วแพ้เขาสวยตัวใหญ่มาก ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับจะเป็นอาหารเสริม เอส อาร์ เค ซึ่ง เหมาะกับแพะมากๆนะครับ แพะแกะได้ทั้งคู่นะครับ ง่ายๆแค่ผสมน้ำ แค่นี้ครับ สูตรความพร้อม
ทั้งสามตัวนะครับจะเห็นว่า ค่อนข้างที่จะตัดสินยาก คือดูหลาย
กรรมการกำลังคัดดูแพะนะคะที่หล่อที่สุดนะ
กรรมการกำลังพิจารณาคัดหาที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับใครที่อยากได้ความรู้นะครับในการคัดแพะนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเข้ามาเข้ามาชมเข้ามาดูได้นะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นในการพิจารณา
ตัวเมียเนี่ยก็จะต้องดูเหมือนเหมือนนางงามหน่อยนะให้มันออกเป็นเพศเมียนิดนึง
ค่ะกรรมการตัดสิน จะเสร็จแล้วนะคะ
มือเป็นกำลังใจหน่อยจ้ะ
ตบมือเป็นกำลังใจให้แถวหลังหน่อยนะคะ
ขอขอ
นี่นะครับ เพศเมียนะครับรุ่น
ประเทศนอก
สามสิบถึงสี่สิบ กิโลนะครับ นี่
ตอนนี้นะครับในกลุ่มของแพ้บอลนะครับที่เราเห็นก็คือจะเป็นการประกวดของเพศเมียนะมารอที่เต็นท์ standby เพื่อให้เจ้าที่คัดกรองนะครับ
นี่นะครับแล้วก็ยินดีกับ ผู้ชนะด้วยนะครับนี่พี่เอกมอบรางวัลเองเลย
รุ่นนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะครับขอให้นำมารอได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวเมียประกวดเสร็จปุ๊บเราจะได้ต่อเลยนะครับเจ้าหน้าที่รอรับอยู่นะครับ
เรียบร้อยครับเชิญถ่ายรูปตามสบายครับนี่เลยครับ เจ้าภาพของเราก็คือหลักๆเนี่ยเราอยากจะมาหามิตรภาพที่ดีหาต้นสายที่เป็นต้นแบบจริงๆ เดี๋ยววันนี้มาดูงานของพี่เอกว่าจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน เจอกัน